ใช่ที่อยู่ในงาน
เห็นไหมสมตัวเลยใช่ไหม นี่คือหมายสมเส้นสมตัว แล้ว เคยกินไหมครับตักได้ใช่ที่เมืองไทยเอามาทอดกินใส่เกลือใส่ ที่นี่คนจีนเราก็เอามาทอดกิน
อ๋อ
กินได้ทุกอย่างใช่
เป็นอย่างเดียวเนี่ยโต๊ะเตียงไปกิน
ดองกับเหล้าได้เป็นยาจีนแก้อาการวิงเวียนศีรษะได้แล้วเอาลำไหมมาครอบอย่างนี้นะครับ ครอบเป็นชั้นๆอย่างนี้เลยประมาณ50 ถึง 60 ชั้นแล้วเอาไปทาแห้งเป็นลักษณะนี้เลยมาจับดูได้
แห้งแล้ว
ใช่ทำให้แห้งเป็นอย่างนี้เลย มาจับดูได้ ครับผมใช่ทำให้แห้งก็ฟูเองแล้ว ไม่ขาดเลยครับผม ประมาณ50 60 ชั้น สมัยโบราณชาวจีนเอามาทำเป็นเสื้อเกราะกันกระสุนได้เลยเพราะว่าความเหนียวใช่เพราะว่าความเหนียวนะครับเหนียวมากเลยไม่ขาดเลยนะครับแล้วเดี๋ยวนี้นะครับเอามาทำเป็นแส้ผ้าห่ม ก็ใช้ได้นานเหมือนกันใช้ดูด้วยนะครับทำเป็นแส้ผ้าห่มมีข้อดีอะไรบ้างเราเอามาลงตีดูได้ก่อน
ใส่มือโหมไหม
ไม่มีฝุ่นไม่เกิดไรฝุ่นดีสำหรับคนที่เป็นโรคภูมิแพ้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสำคัญที่สุดเส้นไหมนะครับสามารถระบายความชื้นได้ทำให้ไม่มีความชื้นในผ้าห่มป้องกันไม่ให้ปวดข้อปวดกระดูกสำหรับคนที่เป็นโรคเกาต์นะครับเพราะว่าอากาศบ้านเมืองไทยนะความชื้นเยอะนะเราชอบนอนห้องแอร์เปิดแอร์นอนทุกแอร์ทุกวันได้เท่าน้ำใช้เครื่องจักรดึงไม่ได้เลยนะครับพนักงานทั้ง4คน4โมงต้อง4โมงต้องค่อยๆออกแรงชุดที่ทำให้เท่าๆกันแล้วก็ค่อยๆเขย่านะครับอย่าลงมือนะครับ
ดึงเหรอเนี่ยนะ
มาช่วยมาทำมากินหน่อย
ดึงอ่ะ
หลายๆคนก็ได้
เราดึงฝั่งนี้เลยเหรอ
เนี่ย
ดึงออกมา
เนี่ยยกขึ้นมาดูได้ ขาไหมครับ
ขาดเลย
อันนี้ดึงเขาขาดแล้ว
พอแล้ว
ดึงใหญ่เลยนะไม่มีเยื่อใยเลยนะ
ก็ออกแรงเท่าๆกันนะและก็เขย่าเนี่ยอย่างนี้